เผย ยันพลังตัวเลขท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงชะตาเรียกทรัพย์ โชคดีตลอดปี 2565 สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้ช่องครูกล ก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทางช่องเราด้วยนะครับ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง อาจารย์นิติกฤตผู้เชี่ยวชาญศาสตร์พลังตัวเลขและการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มงคล ได้คิดค้นนำเอาเลขมงคล มาผสานกันจนกลายเป็นยันพลังตัวเลข ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปีที่ผ่านๆ ใครอยากปังต้องมีติดตัว แถมไม่ต้องเสียเงินสามารถเขียนชุดตัวเลขเหล่านี้แล้วนำไปใช้ได้เลย เพราะตัวเลขมีพลังอยู่ในตัวอยู่แล้วไม่ต้องปลุกเสก และปี 2565 ก็มีเลขชุดใหม่ออกมาแล้ว นั่นคือชุดตัวเลขดังนี้ ยันพลังตัวเลขท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรนั้น เป็นอธิบดีแห่งอสูรหรือว่ายักษ์ และเป็นเจ้าแห่งผีเป็นหนึ่งในบรรดาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้คุ้มครองและดูแลโลกมนุษย์สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ทรงอิทธิฤทธิ์มีอานุภาพมากมาย เชื่อกันว่าการบูชาท้าวเวสสุวรรณ จะบังเกิดโชคลาภมากมาย ร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาด แก้ปีชงเสริมปีชง เป็นเทพแห่งปีชงป้องกันภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็น ป้องกันพูดผีวิญญาณต่างๆอีกด้วย หมายเลข 929 282 929 จึงเป็นยันพลังตัวเลขบารมีท้าวเวสสุวรรณ ที่ได้ชื่อว่าเป็นยันคุ้มครองคุ้มดวงที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคุ้มภัยป้องกันอันตราย อาจารย์นิติกฤตกล่าวว่าในฐานะที่ผมศึกษา ด้านศาสตร์พลังตัวเลข ผมไม่ต้องการให้ใครเสียเงินเดี๋ยวก็จะแห่กันไปเช่าท้าวเวสสุวรรณกันหมด ผมต้องการให้เข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยบุญด้วยใจที่ตั้งมั่นคิดดีทำดี ก็เลยสร้างยันท้าวเวสสุวรรณ ด้วยการใส่รหัสตัวเลข 8 อยู่ตรงกลางแกนกลางและประกอบไปด้วยเลข 9 และเลข 2 ความหมายของยันมาจากบารมีเมตตา ที่มาจากท้าวเวสสุวรรณเลข 8 แทนด้วยพลังของราหู ซึ่งราหูเป็นลักษณะของยักษ์ เมื่อมี 9 คือพระเกศเทวดา ก็เป็นการรวมเป็นเทพอสูรที่มีพลังบารมีสูง ก็คือท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง ยันพลังตัวเลข บารมีท้าวเวสสุวรรณใช้เพื่อป้องกันสิ่งเลวร้ายดึงดูดทรัพย์ สิ่งดีๆ เทพผู้ศักดิ์สิทธิ์คือท่านท้าวเวสสุวรรณจะประทานพรให้ท่านที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ซึ่งตรงนี้ก็ตรงกับที่ผมแนะนำคือ การสวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวร ปฏิบัติตนเป็นคนดีแล้วท่านจะมาประทานพรให้สำเร็จผล ถ้าไม่มีเจ้ากรรมนายเวรขวาง เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ ยิ่งสว่าง ยิ่งรับโชคลาภได้ง่าย ใครที่มียันตัวนี้ขอพรท่านนับถือท่าน และสวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรคู่กัน จะประสิทธิ์ผล วิธีการใช้งานคือ ให้โหลดยันและปริ้นได้เลย อย่าเขียนยันเอง เพราะองศาได้ถูกกำหนดไว้แล้ว ผมได้ทำพิธี ขอท่านท้าวเวสสุวรรณแล้ว ฉะนั้น ดาวน์โหลดภาพนี้เท่านั้น จะขยายเล็กใหญ่ยังไงก็ได้ ให้นำไปติดไว้ที่หน้าบ้าน อย่าเอาภาพไปใช้ที่หน้าจอมือถือ เพราะยันนี้เหมาะที่จะติดหน้าบ้าน ติดที่ประตูบ้าน ติดที่ประตูรั้วจะเป็นพลังงานป้องกันสิ่งที่ไม่ดี และดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดโชคลาภ เพราะถ้าไว้ในบ้านมันร้อนแรงเกิน หรือใช้เป็นภาพหน้าจอ พลังดุดันเกิน ยันนี้สามารถใช้ได้2 ปี และเมื่อถึงวาระเปลี่ยนยันชุดใหม่ จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งเมื่อวาระนั้นมาถึง 919 151 595 เป็นรหัสแห่งพลังบุญกุศล พลังงานความดี ดึงดูดสิ่งดีๆ และป้องกันสิ่งที่ไม่ดี ถอดรหัสพลังตัวเลขในทางโหราศาสตร์ เลข1แทนพระอาทิตย์ เลข5แทนพระฤหัส เลข9แทนพระเกศ เมื่อนำเอา1กับ5มาชนกันกลายเป็นคู่มิตร เมื่อนำมาเรียงกันก็คือ 159 คือพลังบุญบารมี พลังแห่งสีขาว พลังแห่งความบริสุทธิ์ พลังงานเบาสบายอ่อนโยน ทำให้ทุกคนรู้สึกสบายจิตสบายใจ ได้รับพลังงานดีๆ เลยส่งผลต่อคลื่นสมอง เลยทำให้สมองเปลี่ยนไปในทางที่ดี ซึ่งคลื่นสมองเปลี่ยน ร่างกายมันก็เปลี่ยน จิตใจและความรู้สึกมันก็ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ฉะนั้นเมื่อนำเอายันพลังตัวเลขนี้ ไปวางที่ตรงหัวนอน วางไว้ใต้หมอน หรือใกล้ๆหมอน ก็จะทำให้หลับสบาย หลับง่าย บางคนเคยกินยานอนหลับก็เลิกกินยา แต่ในบางคนใช้แล้ว กลับนอนไม่หลับ เพราะพลังงานมันแรงกว่าปกติสำหรับบางคน สำหรับคนที่มีภาวะซึมเศร้าโรคไมเกรน อาการก็จะดีขึ้นเพราะสมองได้รับการผ่อนคลาย จากคลื่นพลังงานตัวเลขที่เบาสบาย คนที่มีซิกเซนส์จะสัมผัสพลังงานและรู้สึกได้ว่า มันทำให้เบาสบาย ทำให้เครียดน้อยลง กังวลลดลง พลังบุญมันส่งผ่านจากรหัสนี้ พลังงานจะส่งประกายออกมา โดยมากแล้วคนที่ชอบทำบุญ หรือปฏิบัติธรรมจะสัมผัสกับพลังงานตัวนี้ และได้ผลเร็ว นอกจากนั้นแล้วก็มีบางคน นำเอายันพลังนี้ไปใช้แก้ฮวงจุ้ย เพราะต้องการเปลี่ยนพลังงาน บริเวณนั้นให้เป็นพลังงานที่ดี ยันพลังตัวเลข ทำธุรกิจค้าขายร่ำรวย 4289 6395 ยันตัวนี้เป็นที่นิยมกันมาก ในหมู่พ่อค้า แม่ค้านักธุรกิจ ตอนนี้ร้านค้าต่างๆ จะนำเอาตัวเลข 4289 6395 เขียนไว้ที่หน้าร้าน ป้ายร้าน บางก็ติดไว้ที่ลิ้นชัก เก็บเงิน บางคนก็นำเลขดังกล่าวมาเขียนในโปรไฟล์ แชทไลน์เพื่อเป็นการกระตุ้นโชคด้านการเงิน บางรายติดแล้วเฮงมาก ถึงขั้นลงทุนไปสักเลยทีเดียว ถอดรหัสเลข 4289 4 หมายถึงการพูด 2 มีเมตตา 8 มีเงินก้อน 9 ศักดิ์สิทธิ์ สรุปคือเป็นเลขเมตตามหานิยม คนช่วยเหลือเกื้อกูล มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่ ความสำเร็จมหาศาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรักษา เงินทองไหลมาเทมาค้าขายดี ถอดรหัส 6395 6 เสน่ห์ 3 พลังชีวิต 9 ศักดิ์สิทธิ์ 5 สติปัญญา สรุปคือเป็นชุดตัวเลขที่มีเสน่ห์เมตตาแรง ดึงดูดเงินทอง ดวงเฮงมีโชคดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แถมมีพลังด้านการเสี่ยงโชคกับผู้ที่ครอบครอง ยันพลังตัวเลขท้าวเวสสุวรรณ เสริมดวงชะตาเรียกทรัพย์ อาจารย์นิติกฤตกล่าวว่าใครที่อยากได้ยันพลังตัวเลขทั้ง 3 ชุด สามารถดาวน์โหลดได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ที่เว็บไซต์ ดีคูเดอร์โดยอาจารย์นิกฤต ขอให้โชคดี รับทรัพย์ รับโชคตลอดปีครับ ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ หากกระผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย ย้ำอีกทีว่า เรื่องราวนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สุดท้ายนี้กระผมก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ